สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าพอกันอีกแล้วเนาะค่ะ พี่น้องจ้าพาพี่น้องมาเฮ็ดขนมอีกแล้ว เฮ็ดข้าวเหนียวอัน ข้าวเหนียวเปียกทุเรียนเนาะโอ้ยข้าวเหนียวเปียกลำไยโอ้ยข่อย <laughs> ข่อยลงแต่ทุเรียนเนาะค่ะ ข้าวเหนียวเปียกลำไยเนาะค่ะมาพี่น้องมาไปเฮ็ดนำกันเนาะค่ะเนาะข้าวคั่วอีกแล้ว ข้าวตอนกลางเว้นเหงื่อแตกเหงื่อแตนค่ะจ้า พี่น้องป้าป้าค่ะ แล้วก็สิปอก ก็สิเอาอัน เนี่ยค่ะพี่น้องก็สิเอาลูกโลนๆนี่เนาะ นี่ ลูกโลนนี่เนาะ มาไปซื้อยางไปซื้อฮุกกะยางมาวังหัน ไปซื้อเพิ่งจะเดินกลับมานะคะเดี๋ยวขอสิปอกจ้าพี่น้องจ้า สิปอกมานี่พี่น้องจ้า เนาะแกะเปลือกเนาะค่ะนี่ แกะแบบนี้จะสิเฮ็ดนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งบัดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้องจ้าข้าวเหนียวมาต้มเนาะค่ะ ต้มข้าวเหนียวก่อนเนาะค่ะพี่น้องบ้านนี้ เฮ็ดบ่หลายดอกค่ะพี่น้องหม้อหนึ่งหม้อน้อยหนึ่ง นะคะ เดี๋ยวคนสักก่อนเดี๋ยวเพิ่นสิ นี่ข้าวเหนียวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะอันนี้เพิ่นงึกงักงึกงักอยู่นะพี่น้องเนาะ ถ่ายเดือดสักก่อนนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิยาวเกินไป ข้าวเหนียวกับข้าวเหนียวมาจากบ้านเด้อค่ะพี่น้องมาจากยโส ข้าวเหนียวใหญ่ อาฝากมาให้กิน ฝากมาเป็นกระสอบเลยค่ะพี่น้อง ฝากมาเป็นกระสอบ เมื่อนั้นเพิ่นก็ฝากเฮ็ดมาให้กินพี่น้อง ไปเก็บเองเนาะ เก็บเพิ่นเบิ่งดีดีเด้พี่น้อง บ่ได้ใครได้ฝากหยังไปให้เรากินเลยเราฝากนั่นฝากนี่ไม่กิน ฝากเฮ็ดมาให้ร้านกิน แนวตุยตุยพี่น้อง มาสิเฮ็ดน้ำบาด น้ำกะทินะคะ นี่คือน้ำกะทินะคะพี่น้อง นะคะน้ำกะทิ น้ำกะทินะคะพี่น้องจ๋า ใส่เกลือลงไปจักหน่อยนะจ๊ะพี่น้องเกลือ นะคะคน น้ำซุปนะคะ พี่น้อง กะทิกะทิกล่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตีเต่าจักหน่อยนะพี่น้อง แง่ไข่แตก แง่ไข่แตกพี่น้องพรหลาย คนเนาะค่ะ มีสองเตาเฮ็ดเตาหนึ่งกะต้มเอ่อข้าวเนาะ เตาหนึ่งกะเฮ็ดกะทินะคะพี่น้อง นะคะ แล้วก็น้ำ อ่า นี่นะคะพี่น้อง ละลายแป้งมันหน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะ ใส่แป้งมันไปหน่อยนึงพอให้ข้นๆเนาะจักหน่อยบ่หลาย นะคะพี่น้อง บ่หลายเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็เป็นอย่างนี้ ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง โอ้ยเหี่ยฟัดออก ร้อนมาก ได้แล้วเนาะค่ะพี่น้องปิดแก๊สเลยเนาะ แล้วเรียบร้อย นี่ค่ะ น้ำที่สิราดข้าวเหนียวเนาะค่ะ ข้าวเหนียวเปียก น้ำกะทินะคะพี่น้องมันๆเลยค่ะพี่น้องจ๋า หันมาทางนี้บาดนี้ หันมาหาข้าวบาดนี้ เดี๋ยวปรับกล้องก่อนพี่น้อง ปรับกล้องก่อน รีไฟค่ะพี่น้องค่ะ ใกล้สิได้แล้วค่ะแตกนิดนึงบ่ให้แตกหลายนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิเอาน้ำตาลลงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เสียว จ้ะสาธุ เอาลำไยใส่เนาะ ใส่ไปแล้วเด้อพี่น้อง หลายเติบด้วยค่ะพี่น้อง แกะหลายเติบ พี่น้อง ลำไยสุกจักหน่อยนะพี่น้อง ท่านจะใส่น้ำตาลนะพี่น้อง ตาลกะเอาเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ลงไปจัก พอก่อนนะพี่น้อง กะเอากะเอา เออเป็นตาแซ่บเลยพี่น้อง เต็มหม้ออะยะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเป็นอยู่อยากก็เฮ็ดกินเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละ โอ้ คือพอโฟกัสเนาะพี่น้องบ้านนี่ แล้วนะคะพี่น้องได้แล้วเนาะซ้ำนี่ประมาณนี้นะคะพี่น้อง ประมาณนี้เนาะค่ะ ปิดแก๊สเลยนะคะพี่น้อง อันนี้ก็แล้ว น้ำก็แล้ว เรียบร้อย ยายไปไหนมา เอ้า ไปตลาดมา เดี๋ยว ไปอย่างเร็วนะนี่ อืม ตักให้เรา ตักไปให้ยายข้างบ้านก่อนพี่น้อง เนาะ ข้าวเหนียวเปียกทุเรียน เอาเบาผิดอีกแล้วพี่น้อง ข้าวเหนียว ลำไย เนาะ ลำไยบ่ต้องให้เราหลายดอกเราก็ซื้อคือกันพี่น้อง <laughs> อันนี้มีกากเขาเนาะโอ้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  ห้วนไหมพี่น้องปาดกากเขา สิเอาใส่อันนี้ ใส่ถ้วยให้เราตั้งหาก นะคะ นี่ หวานอยู่ดอกพี่น้อง ใส่ให้เราตั้งหากนะพี่น้องเนาะ น้ำกะน้ำกะทิ ก็สิฮ้อนแท้ละพี่น้อง แล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากกันไปแล้วนะคะพี่น้องจ้า อันข้าวเหนียวเปียกลำไยเนาะพี่น้องคนเราสิลงแต่ว่าข้าวเหนียวทุเรียนเนาะข้าวเหนียวเปียกลำไย เนาะพี่น้อง ไปละค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่อยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนเนาะค่ะ ลำลำรวยๆจ้า สวัสดีจ้า